เผยเรนเดอร์ realme สิบ โชว์บอดี้ไล่เฉดสุดพรีเมียม ใช้ชิป Helio จี เก้าสิบเก้า กล้อง เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซล แบต ห้าพัน มิลลิแอมป์มีชาร์จไว เตรียมเปิดตัวพฤศจิกายนนี้ ล่าสุดได้มีการปล่อยภาพเรนเดอร์ตัวเครื่องของสมาร์ทโฟนรุ่น realme สิบ ออกมาแล้วครับ พร้อมกับกำหนดการเปิดตัว โดยภาพ realme สิบ ที่เผยมานี้ มีดีไซน์ตัวเครื่องขอบเหลี่ยมสุดพรีเมียม พร้อมฝาหลังเงางามเป็นประกายและเฉดสีแบบใหม่ ทั้งหมด สอง สี และมีกล้องหลังคู่ เอ ไอ ห้าสิบ ล้านพิกเซลอีกด้วยครับ คาดว่า realme สิบ จะมีหน้าจอ AMOLED ขนาด หกจุดสี่ นิ้ว ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio จี เก้าสิบเก้า ให้แรมมาที่ แปด กิก พร้อมรอม หนึ่งร้อยสิบแปด กิก ให้แบตเตอรี่มาที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์รองรับเทคโนโลยีชาร์จเร็ว สามสิบสาม วัตต์ นอกจากนี้ทาง realme ยังได้ประกาศยืนยันกำหนดการเปิดตัวของ realme สิบ Series ออกมาด้วยครับว่า โดยจะมีการเปิดตัวในเดือนพฤศจิกายนนี้ครับ ซึ่งคาดว่าจะมีทั้งหมด สาม รุ่นคือ realme สิบ realme สิบ Pro และ realme สิบ Pro Plus ยังไงเราคงต้องรอดูกันต่อไปละครับ
ตอนนี้ช่อง IT Fast สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT Fast เพียงแค่เดือนละ ยี่สิบ บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ